ไฮไฮสวัสดีจ้า
เจอดงนะคะเห็ด
มื้อนี้นะจ้าพา
ตรงนี้ตรงนี้นะคะ
พี่เพิ่นไปเที่ยวเด้อจ้าหมู่ที่มาหา
หนึ่งดอกนะคะ
พากันเห็นเห็ดพี่น้องข้างทางจ้า
นี่อีกดอกหนึ่งเป็นสองดอกนะคะ
เก็บกันว่าซั่นจ้าตื่นเต้นสุดๆไปเลยเพราะว่า
นี่ค่ะวางเรียงกันนะคะนี่สามดอกค่ะ
เมื่อก่อนที่ว่าพาไปเก็บมามันบ่มีจ้าพี่น้อง
น้องย่าพามาเก็บนะคะ
อันนี้
ไม่ผิดหวังนะคะ
มาเที่ยวก็ได้เห็ดจ้า
มีมีลูกด้วยมีลูกด้วย
งามคัก สะออนคักจ้า
อืม
มาเด้อจ้ามาเก็บซอยกัน สะออนคัก มันหลายจ้า
ตาดี
หลายของ Pa ya ก็อาจจะบ่หลายคือของผู้อื่นเด้อจ้า เพราะว่าเราเห็นน่ะพี่น้องเก็บก็ม่วนดีจ้า
ค่ะ อยู่ดง
ยิ่งตะมุตะมินี่
นะคะ
มันงามคักจ้า
ตะมุตะมินะคะ
กรอบๆนะจ้าขนาดนี้เด้ มาจ้ามามามาเก็บนำกันจ้า
อีกสองดอก อืม
ช่วงนี้หลายๆกลุ่ม
ตาดีอ่ะ
ก็พากันออก ดอกเห็ดมาแข่งกันสนั่นหวั่นไหวจ้ะพี่น้อง แล้วก็คนบ้านเฮามักเบิ่งเนาะจ้า จั่งใดก็เบิ่งให้ Pa ya เป็นกำลังใจ Pa ya แหน่เด้อจ้า ดูสิคะหลังจากที่นี่มานับดูค่ะว่าจะได้เท่าไหร่
หนึ่งนะคะหนึ่ง อันนี้ค่ะ
ตะมุตะมิ
เอา
สองดอก
เก็บให้เบิ่งก่อนเด้อจ้า
นี่นะคะ
สามดอก
แล้วค่อยมานับเบิ่งว่าได้เท่าใดจ้า
นี่สี่ดอก
สี่ดอกนี่ค่ะ
เพื่อนที่มาหาเพื่อนก็ตื่น
ห้าดอก
ห้าดอกไหน
เต้นจ้าเพราะว่า
นี่
เมื่อวานนี้พาเพิ่นไปมัน
นี่ไงห้าดอกค่ะ
อืมนี่
บ่ได้จ้า
แล้วก็หกดอกอยู่ตรงนี้ค่ะ
อันนี้มันฟลุกจ้า อันนี้มันฟลุก
ไหนคะอุ้ยตาดีค่ะ
หกดอกอยู่ตรงนี้ค่ะ
อุ้ยตาดีอ่ะ
หกดอกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่นู่นเจ็ดดอก
เจ็ดดอกแปดดอก
เจ็ดดอกข้างบนอุ้ยแปดดอก
แปดดอกแล้วใช่ไหมคะ
อุ้ยเยอะจังเลย
แปดดอกแล้วอ่ะเก้าดอกอยู่ใต้ต้นไม้นู่นค่ะ
อุ้ยไม่ตาดีอ่ะ
ใต้ต้นไม้ค่ะใต้ต้นไม้เก้าดอกเดี๋ยวชี้ให้ค่ะ
ไหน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 
อ่า
ใต้ต้นไม้ไหน
เนี่ยค่ะ โอ้คนถ่ายคลิปตามมาทีนี้
ไหนคะ ไหนคะโอ้ยอุ้ยตาดีค่ะตาดีมากเลยนะคะ
เนี่ยค่ะพี่ค่ะ เก้าดอกนะคะ เอาเก็บค่ะ
เก็บค่ะ
หม้องเก็บเห็ดก็ต้องข้ามรั้วไปเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้ขออนุญาตพี่เพิ่นแล้วจ้า
อีกดอก
เอาลงได้เพิ่นว่า
เดี๋ยวค่อยเอามาค่ะเพราะว่ามือไม่มีแล้วค่ะ
เกรงใจเพิ่นจ้า แต่ก็ขอบคุณเพื่อนหลายหลายเด้อจ้า
สวยงาม
ที่มาเก็บให้ถ่ายวิดีโอ <laughs>
สวยกว่าไปเก็บเมื่อวานอีกมาค่ะ มานี่ค่ะพี่ปา นี่ดอกนึง
โอ้ ยนี่ดอกนี้นะคะ
ค่ะ
มือไม่ถึงก็ต้องปีนรั้วค่ะ
อืม เห็นไหมสวยๆ อุ้ยอยากอยากได้จังเลยอ่ะวิดีโออ่ะ เดี๋ยวส่งไปให้น้องก้อยโหสวยมากเลย หนึ่ง สอง สาม โอ้ยไม่รู้ว่าจองแล้ว หมายหมายหมาย โอ้โหอยู่ใกล้แหมเผื่อมันไม่ออกอีกอ่ะ
ความจริงที่คนเก็บเห็ดบ่ได้บอกจ้า ได้หลายแต่บ่ได้กินจ้า เพราะว่าหนอนกินก่อนเก็บมาก็เฮ็ดให้เพื่อนกินเลยจ้า
เห็ดที่เก็บ แกงเขียวหวาน
พี่เพิ่นแกงเขียวหวานเนาะจ้าก็ใส่เห็ดไปด้วยเลย
เห็ดต้องอย่างนั้นอยู่แล้วค่ะแกงเขียวหวานเห็ดค่ะ
หวานกรอบแซ่บคักจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้ามากินนำกัน
ออกออก เที่ยงครึ่งอยู่แล้วค่ะ